จมูกน้องค่ะ 7 วัน มาแกะเฝือกตัดไหมทำจมูกกับทีมแพทย์ที่ Dmor Clinic ทำกับทีมแพทย์นะว้ายตายแล้ว ก่อนทำฐานจมูกใหญ่นะคะ เลยดูบานแล้วหน้าตรงดูไม่มีมิติหันข้างก็จะเห็นเลยว่ามันเป็นคลื่นเป็น hump นะคะทำให้จมูกดูไม่ละมุน ทีเนี้ยเดี๋ยวมาดูกันว่าปลายจมูกงุ้มตกนะมันถูกแก้ไขไหมหลังทำดูนี่ค่ะ เข้าใจคำว่าสวยยันรูไหมคะ ยุโรปอเมริกาละตินสุดๆ สวยมาก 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 ฉ่ำอ่ะ บาร์พี่ว่าบาร์ไม่เชื่อตัวเองแน่เลยอ่ะ
ออกจากคลินิกคือพูดไทยไม่เป็นแล้ว
เออพูดไทยไม่เป็นแล้วอะ <laughs> ละตินมากอ่ะสาวละตินมาก นี่นะคะ ใครกำลังสงสัยว่าทำกับทีมแพทย์เป็นยังไงนะคะ
ทำเทคนิคโค้ชกระดูกหลังหูรองปลายค่ะ แล้วก็ตอกฐานแล้วก็ตะไบหางคุณหมอมิเอก
คุณหมอมิเอะทีมแพทย์ของ Dmor เนาะ
ใช่ค่ะ
สวยมาก ฉ่ำอ่ะ